สองสามสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเอ่อพละศึกษาครั้งแรกของม .5 เทอมสองกันนะคะทุกคนก็คือเป็นการเรียนเปตอง ซึ่งเป็นอะไรที่ soft มากเพราะเรารู้สึกว่าแบบก่อนหน้าเนี้ยที่เราเรียนแบบวอลเลย์หรือว่าอะไรแบบเนี้ย คือมันน่ากลัวมากทุกคนแบบมันลูกใหญ่ๆแล้วก็ลอยไปลอยมาอะไรอย่างเงี้ย
จะได้ไปถางหญ้า
ใจจริง
ใช่เพราะว่าหญ้าเต็มสนามเลย
แต่ว่าใจจริงก็คือไม่อยากทำอะไรเลย อยากจะแบบกินข้าวเลยนักเรียนแยกย้ายไหนมึงเดินมึงค่อยเดินเข้ามาทีหลังเดี๋ยวกูจะแนะนำอุ้ยเราเจอพูดต้นไม้
โอเค
จะไปแล้วอ่ะมันจะไม่กลับมาเนี่ย
เฮ้ยโอเค
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ เราจะมาแนะนำดอกไม้ อุ้ยเราเจอพูดต้นไม้ ทุกคนสวยไหมคะน่าจะเป็นต้นเป็นต้นกล้วยไม้นะคะ คือน้องคือสภาพค่อนข้างจะอ่อนแอนิดนึงแต่ว่าก็ขอให้มีชีวิตอยู่อย่างยืนยาวค่ะขอบคุณค่ะ กวาดนี้ค่อยกวาดไหม
อ๋อ คือเหมือนตอนนี้เราทำทุกอย่างพร้อมกัน
ประเด็นอะไร
ดำเนินรายการหน่อย
ต้องพูดอะไร
บอกว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่
อ่ะ ค่ะตอนนี้ ตอนนี้ห้องเราก็กำลังทำความสะอาดสนามเปตองที่ล้างมา หลายเดือน เพราะว่าเรียนออนไลน์ใช่ไหม ก็ตอนนี้เพื่อนก็กำลังขยับขาแข่งกันอย่างมากนะคะ แล้วก็กำลังดำเนินรายการอยู่แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้เพื่อนอยู่ตรงนี้นะคะสู้ๆค่ะ
นางอะไรนะ
หนังผี
อะไรนะ
หนังผีไง
ไม่ถ่ายน้องฟิล์มต่อ
ใช่ไหมใช่ไหมมีเพนยอนมีเพนยอนโยกไปโยกมา
กินน้ำบ่อ
บินไปบินมา
บ่อหิน บ่อหินเออใช่
บอหิน บอบอก
กินน้ำบ่อ แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อ
บอบอกดอก บอบอกดอก กิ้งกิ้งกันหลี
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
เราเลือก
ส่วนแฟนผมอยู่เพชรบูรณ์
นี่อ้าว
เอ้ยผมไอ้หนุ่มเมืองเพชร ส่วนแฟนผมอยู่เพชรบูรณ์เทศกาลไอ้หนุ่มเมืองเพชรเทศกาลไอ้หนุ่มเมืองเพชรผมชื่อแสนเพชรอยู่เพชรบูรณ์
เสร็จแล้ว